สวัสดีในเมืองสตูลนะครับวันนี้พาไปเลลาดนัดที่ใหญ่กว่าเพื่อนตั้งอยู่ที่อำเภอควนโดนนี่เองครับตามไปแลกันเลยครับ ลาดนัดควนโดนนะครับนี่ช่วงตี 5วันเย็นนะครับตั้งอยู่ที่บ้านดูสนนี่เองนะครับก็มีเป็นโซนๆนะครับอีไปแล่โซนของกินกันก่อนนะครับแล้วก็คอยไปแล่ของใช้ครับของกินนี่โหคนนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยเขาขายอะไรกันมั่งตามไปแล่ที่นี่เนื้อเปื่อยครับเนื้อเปื่อยจัมโบ้ในเจ้าแรกเลยครับเดะจานกี่บาทอันนี้30 บาทกับบังบัตรสุดล้อ <laughs> มอยเม็ดว่าก็เรียกบังบัตรสุดล้อปะนี่นี่เลยแล้วนี่กุ้งทอดเดะนี่ไข่เปลือนี่อันนี้30 บาทอันนี้40 บาทอันนี้50 บาทอันนี้กินฟรีค่ะให้กินฟรี <laughs> โอ้ยังไกลลิบๆเลยดูเดินเม็ดเดินโหลดไหมอันนี้แคทก้าดูนี่อันนี้อะไรล่ะพิซซ่าคนลมโอ้พิซซ่าคนลมสตูลครับ ที่นี่ไม่ต้องห่วงนะครับฝนตกไม่เปียกนะครับก็พัฒนาแล้วยังลังค่ากัน ไปแล่เหนียวล้ำนาทีกันลาวครับเหนียวล้ำเจ้านี่ไม่ก็มาอย่างเหนียวดำอย่างเหนียวขาวนะครับที่สำคัญแม่ขาอยู่ช่วยจังเลย เดะนี่ขายเปลือนี่บอกละ40 บาทเองค่ะบังบัตรสุดหล่อ โมเม็ดว่าตะกันนันบังบัตรชอบกินแนวลำโมเม็ดเลยในฐานะที่แม่ค้าสวย <laughs> นี่ไปเละนี่ลาวไข่ปลาทอดครับนี่ไข่ปลาคาเวียร์ไหมอันนี้อ๋อนี่ไข่ปลากล้องบังมาดปีเตอร์นี่ให้เมียมาใกล้บังมาดไปเที่ยวแล้วลาวบังมาดเรา คนนั้นก็ฟังเพลงก่อนนะครับที่ฉันร้องเพลงเพราะหรือเปล่า <laughs> เพราะอยู่แล้วนายทิพย์สักลอยจ้ะนี่อันนี้เคบับครับนี่ไข่ดีเจ้านี่เคบับนะครับไข่เนี้ยเมียผมชอบเซอร์นะครับนี่เห็นไหมเซอร์มาจังซี่แล้วเมียเล่าอันนี้พลุยน้ำนี่ก็คือไก่ต้มน้ำปลาครับ ไอ้อยากกินไก่ต้มน้ำปลาไข่เปลือบ้างไก่ต้มน้ำปลานี่ ก็เอาไก่มาเอาเบียร์ไปเอ้ยเอาเบียร์มาเอาไก่ไป <laughs> นี่บ้าบินของมะจ๋าครับนี่ของกากฟันนะครับไก่บ้าบินแล้วก็ไก่นี่นะครับน้ำส้มคั้นกันครับกินร้อยเจ้านี่โอ้ยเดินไม่รอดแล้วแค่เอวแค่ขามาแล้วไปแล่ไอ้นี่แหละว่ากับข้องชายเราเริ่มจากเกือกกันก่อนครับไปแล่เกือกก่อนนี่เกือกจังวู้เม็ดนะครับนี่ใช่พอดีเลยนี่โอ้ยร่วมจัง <laughs> นี่อะไรนี่โอ้นาฬิกาครับนาฬิกาอุ้ยโรเล็กสวยจังเลยค่ะอุ้ยโรเล็กสวยมากไหมคะเรือนเท่าไหร่คะดิฉันไม่ใช่แม่ค้าค่ะดิฉันก็เป็นคนซื้อเหมือนกันถามพ่อค้าดูนะคะพ่อค้าเรือนกี่บาทอันนี้เอา199ครับของแท้เลยนะครับโรเล็กของเรากันน้ำออกนะครับ พอข่าวว่ากันหนับออก โอ้นี่ไส้เอวไส้เอวบังมันครับ นี่บังมันดูสนไส้เอวสักสองเส้นที่ไส้เอวนี่ไส้เพื่อช่องเส้นช่องลอยป่อเส้นละลอยบังบัดเออกระโทกอะไรเส้นละลอยช่องเส้นกระช่องลอยในบังมัน อ๋อนี่ก็ใครได้ลาวอันนี้อ๋อ นี่ปลาตุ้งปลาตุ้งเสือไปควักเมียวะพอดีเมียเริ่มแก่แล้ว <laughs> เมียโกรธจังเมียเลยคลิปนี้ ลูกบ่าวลองสวมเลยตีว่ามันพอดีไหมมันคับข้างหนึ่งหลวมข้างหนึ่งพ่อเออมึงใส่เลยดีๆที เออข้างใจมันกลับข้างขวามันหลวมมาปอ <laughs> นี่สตาร์ทไปซื้อไปฝากแฟนนี่ค่ะพอดีแฟนเป็นนักฟุตบอล FC สตูลนะคะสตาร์ทอ๋อเสื้อที่นี่นี่เอง FC สตูลพุงโล นี่เอาไปเกือก140พอ ใกล้ไปแปลงเลยทีนี้นะครับลาดนัดดุดร้นนะครับรับบานวัดได้ลูกโป่งแล้ว <laughs> พอไปเลยกางเกงกันมั่งครับ นี่บังมันบังมันบังมันปีเตอร์ <laughs> นี่ครับกางเกงของบังนั้นเรานะครับบังนั้นใครกางเกงไม่เข้ามาไม่แพงครับตัว300-400 400นี่แหละแล้วก็เสื้อตัว40 บาท3ตัว100ครับโอ้โห โทกอะไรปะนี่นี่ของเล่นเด็กก็ยังครับอีกแค่รถก็เยอะอีกแค่เลยยังตั้งเป็นของเล่นเด็กยังครบวงจรครับทีนี้ครับแล้วก็เริ่มพลบคำนะครับเริ่ม1 ทุ่มแล้วนะครับไปเลยบรรยากาศหัวค่ำกันมั่งครับนี่เราเดินไปที่ลาดนัดดูสนตรงนี้นะครับที่เขาขายของกินนี่หัวค่ำมีคนจังเสียครับนี่เจ้านี้ กะควันเจ้าเดิมเด็กเดียวมาตายไม่ทันทีอุ้ย ปลาหมอคางดำ เอ้าว่าเราเป็นปลาหมอคางดำโอ้ยปลาหมอคางดำจริงไว้โลเหมือนเลย <laughs> พอเสร็จแล้วนะครับซื้อของรับบันไปฝากเมียที่เล่นนะครับอย่าลืมลาดนัดดูสนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลบ้านเราครับ <laughs>